นิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
พร้อมไม่เชิญเลยนะครับ
เชิญเลยครับ
ท่านคะมันมีเห็นเรียกประชุมบรมีการกำชับอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็อย่างที่ สื่อมวลชนทุกคนทราบเมื่อเช้าที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ท่านก็ได้กรุณามามอบนโยบายและข้อสั่งการ ในการปฏิบัตินะครับ หลายข้อ วันนี้ก็จะนำรายละเอียดดังกล่าวเนี่ยมาลงรายละเอียดสู่การปฏิบัติกำชับ ตั้งแต่ท่านรองผบ.ผู้ช่วยผบ.แล้วก็ ผู้บัญชาการในพื้นที่ผู้บังคับการ หัวหน้าสถานีตำรวจทุกแห่งครับ
โดยเฉพาะหน้าที่การงานหลังจากที่มันมีการสับเปลี่ยนรองมั่นคงรองปตัวท่านเองในฐานะผบ.ตร.เนี่ยมอบหมายด้วย
ขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นต้องสับเปลี่ยนอะไรครับ ในสายงานเนี่ยมีผู้ช่วยผบ.ตร.เนี่ยอยู่ในสายละ 4-5 ท่านอยู่แล้วนะครับซึ่งในลักษณะงานที่ กำหนดไว้เนี่ยผู้ช่วยผบ.ตร.ในลำดับอาวุโสก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่แล้ว
แสดงว่าตัวท่านเองยังคุมปอยู่ใช่ไหมท่าน
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมคือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หน้างานอะไรที่ผมต้องรับผิดชอบก็ยังรับผิดชอบอยู่นะครับซึ่งยังต้องหารือกับ ฝ่ายบริหารของตร.แล้วผมเองเนี่ยก็จะทำหน้าที่ของ รักษาการ ในการบริหารจัดการสำนักงานแห่งชาติเท่านั้นเอง นะครับท่านผบ.ตร.ท่านต่อศักดิ์ยังเป็นผบ.อยู่ ยังเป็นผบ.อยู่ครับ เพียงแต่ผมทำหน้าที่แทนท่านในขณะที่ท่าน ไม่สามารถทำหน้าที่ได้เท่านั้นครับ
แต่ในช่วงที่ท่านทำหน้าที่รักษาการผบ.ตร.เนี่ยโดยเฉพาะคดีในส่วนเรื่องคดีสำคัญอย่างเช่นหากมีการตั้งคณะกรรมการของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะตรงเนี้ย สามารถดำเนินการได้ที่ตัวท่านเลยหรือเปล่าครับ
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่มีอยู่แล้ว นะครับ ว่าไปตามหน้าที่และอำนาจ แล้วก็กระบวนการ ที่แต่ละคณะ อยู่ในหน้าที่และอำนาจ ของเขานะครับเท่านั้นเองครับ
โดยเฉ พาะในประเด็นที่ว่าทางผบ.ตร.ต่อศักดิ์เนี่ยระบุว่าจะมีการยื่นสำนวนให้กับปปช.ดำเนินคดีในเรื่องดังกล่าวที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยในส่วนเนี้ยทางผบ.ต่อศักดิ์เป็นคนรับผิดชอบหรือว่าท่านในฐานะรักษาการจะต้องดำเนินการต่อ
รอความเห็นจากคณะกรรมการแต่ละคณะ ซึ่งจะต้องเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเองครับ
รอจนกว่าท่านผบ.ต่อศักดิ์จะกลับมาหรือว่าทางคณะกรรมการที่ท่าน
รอคณะกรรมการที่จะมีความเห็นเสนอมานะครับผมเองก็ ผมมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ ตามนโยบาย ข้อสั่งการของท่านนายกเรื่องอะไรครับเรื่องเมื่อเช้า10 กว่าเรื่อง10 กว่าเรื่องเป็นเรื่องอะไร พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ผมมีหน้าที่ในการ บังคับบัญชาแล้วก็ ไปกระตุ้นให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ยได้ปฏิบัติก็ต้องบังเกิดผลงานด้วย แล้วถ้าไม่เกิด ก็ต้องมีการพิจารณา ครับในทางปกครอง ถามว่า สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับเมื่อเช้ากับสิ่งที่ผมในฐานะรักษาการจะทำเพื่ออะไร นะครับ ทำเพื่อ อาชญากรรมและสิ่งผิดกฎหมายที่ไม่ถูกต้องนะครับ ตำรวจ จะหน้าที่หรือไม่หน้าที่ต้องทำนะครับต้องบูรณาการกับ ทุกภาคส่วน และผลสะท้อนมันจะออกไปสู่ ความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนผมมีหน้าที่เท่านี้เองครับ
โดยเฉพาะบ่อนกับคนเนี่ยมาตรการเด็ดขาดของท่านช่วงที่รักษาการเนี่ยจะถึงขั้นต้องย้ายผู้บัญชาการผู้การอะไรเลยไหมให้มันชัดออกมาอย่างนั้นเลยไหม
ขณะนี้ผมมอบท่านพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรี ผู้ช่วยผบ.ตร.เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ ซึ่งท่านผู้ช่วยอัคราเดชก็มีหนังสือสั่งการลงไปแล้วผมก็เห็นแล้วนะครับ ส่วนการพิจารณาการลงโทษเนี่ย ก็ขอให้อยู่ในกระบวนการของการสืบสวนข้อเท็จจริงในเบื้องต้นก่อน แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยผมจะกำหนด มาตรการแนวทาง ที่จะเป็นการให้เกิดความชัดเจนในการปฏิบัตินะครับซึ่งเราต้องปราบปราม นะครับไม่ให้มี
โดยเฉพาะบ่อนออนไลน์เนี่ยตอนนี้จับต้องได้เลยคือในโซเชียลเนี่ยเป็นพันเว็บหมื่นเว็บเลยเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ให้มี ครับ
ตรงนี้เราจะมีมาตรการภายใน30วัน15วันให้แล้วชัดเลยไหม
เอาเป็นว่าผมจะเร่งรัดดำเนินการ ให้เกิดความชัดเจน ต่อสังคมและพี่น้องประชาชน เพื่อไม่ให้กลายเป็นเรื่องของบ่อนทำลายสังคมเรานะครับไปมอมเมา ลุ่มหลงในเรื่องเหล่านี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
ถึงขั้นให้หมดเป็นศูนย์เลยไหมในเว็บไซต์เนี่ย
จะพยายามครับ จะพยายามอย่างสุดความสามารถเลยเพราะผมมีหน้าที่รับนโยบายท่านนายกมาปฏิบัติ รับแล้วต้องทำ
เพราะดูเหมือนว่าไอ้เรื่องเว็บพนันเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นทำให้เกิดความร้าวฉานในจะเป็นความสำคัญที่สุดอันดับต้นๆเลยไหม
ผมไม่อาจไปก้าวล่วงเรื่องอะไรหรอกนะ แต่ผมยืนยันว่า ผมจะ เร่งรัดขับเคลื่อน แล้วก็ปราบปรามสิ่งเหล่านี้อย่างเด็ดขาด
มีการตั้งกรอบเวลาผู้ใต้บังคับบัญชาไหมคะว่าจะต้องเห็นผลภายในกี่วันว่าจะเป็นสิ่งเรื่องที่ท่านนายก
ใช้คำว่าเร็วที่สุด ผม ไปตีเส้นตีอะไรเนี่ยผมคิดว่า ผมอยากจะใช้คำว่าเร็วที่สุดในขณะที่ผมรักษาการอยู่นี้ให้ชัดเจนนะครับ
สิ่งที่ท่านจะต้องปฏิบัติหลังจากนี้ไปในการรักษาการเนี่ยมันอาจจะมีคดีความหลายๆเรื่องหลายๆราวตรงนี้ท่านสามารถตัดสินใจได้เลยไหม
ถ้าอยู่ในอำนาจ หน้าที่ผมตามกฎหมายและระเบียบตัดสินใจได้เลย
แล้วเรื่องบางเรื่อง
เพราะการรักษาการคือมีอำนาจในการบริหารจัดการ เหมือนท่านผบ.อยู่แล้ว
จะต้องหารือกับท่านผบ.ต่อศักดิ์ด้วยไหม ในฐานะที่ยังเป็นผบ.ต่อ
ก็คงไม่ต้องแต่ผมยังให้เกียรติท่านผมบอกแล้วว่าท่านผบ.ต่อศักดิ์คือผบ.ยังเป็นผบ.ตร.การปฏิบัติอะไรในเรื่องพิธีการหรืออะไรก็ต้องให้เกียรติท่านแต่ในเรื่องของการตัดสินใจ หรือการบริหารราชการเป็นหน้าที่ผม นะครับเป็นหน้าที่ผมแต่การให้เกียรติกันต้องมีครับไม่ว่าจะเป็นท่านผบ.ต่อศักดิ์หรือท่านรองสุรเชษฐ์ อะไรที่ เป็นเรื่องของผู้บัญชาระดับสูงตร.ผมยังให้เกียรติทั้งคู่ ผมจะอยู่ในบทบาทของรักษาการ นะครับผมไม่ได้เป็นผบ.จะทำหน้าที่นี้เท่านั้นเอง
สองท่านจะแสดงผลงานที่จะการันตีเป็นตัวจริงภายในเดือนกันยายนเลยได้ไหม
อย่าไปคิดถึงขนาดนั้นเลยครับ อย่าไปคิดถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่า เราอยู่กับปัจจุบัน เราอยู่กับสิ่งที่เราได้รับคำสั่งมอบหมาย เราเป็นตำรวจเราต้องปฏิบัติหน้าที่ที่ผู้บัญชา มอบหมายให้ดีที่สุดและเกิดผลงานให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยได้รับรู้และเกิดความเชื่อมั่นกับตำรวจให้มากที่สุด
แต่ก็เป็นโอกาสที่เราจะแสดงฝีมือให้ ผู้บังคับบัญชาเห็นได้ไหมครับ
ก็ เป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ เป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติแต่ผมไม่เคยไปคาดหวังถึงขนาดมองอนาคตอย่างนั้นนะครับทำให้ดีที่สุด ในขณะที่ท่านผบ.ต่อศักดิ์ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ครับ โอเคไหมครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนครับขอบคุณครับ
ได้หน่อยค่ะ